สวัสดีค่ะ เดี๋ยว
โอ้ยคุณอ่ะเอาคุณอ่ะท่านผู้ชมเลย
เดี๋ยวจะพาไปซื้ออาหารนะคะ กินกุ้งเสียบอ่ะกุ้งเสียบไปดูกุ้งเสียบ
ตำเดี๋ยวชัวกุ้งเสียบเลยใช่ไหม
ไปไปด้วยกันเลยค่ะ
เออตามมาค่ะ
ตะหลิว หมูสับ ไปกลับมาซื้ออยู่ ซื้อไปตะหลิวหนูทางไปแล้ว
เอาอันนี้บ่ตะหลิวอันนี้
ตะหลิวหนูน่ะบ่พันเป็นไม้หนูสิเล่าให้ฟังหนูเฮ็ดคนไฟไฟไหม้หม้อเนาะ หักเครื่องเบิดทุกอันแล้ว
แอนเอากลับไปกลับมาแท้แอน
เอาไปซื้ออยู่ตรงนี้ก็กลับเลย
บ่
อืม ไปซื้ออาหารก่อน หิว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  ซื้ออาหารหิวหิว เนี่ยเสื้อสวยเนี่ยชุดเดรส
วันนี้บอกแอดดี้
โอ้นกุ้งเสียบใครจะไปอีกก็ไปซื้ออาหารเลือกซื้ออาหารเนี่ยเป็นเสื้อผ้านะคะในร้านเสื้อผ้า เยอะแยะมากมายเลย ซื้อผ้าผ้าแล้วก็มี กระเป๋าอ่ะมีกระเป๋าร้านกระเป๋า ของที่ระลึก ร้านอาหาร ปลาหมึก อ่าอันนี้เป็นหมูปิ้งนะโคนะคะอันนี้ก็เป็นตะลิงปิง
นี่บ่ ไป
กุ้งเสียบ
บ่ ไปบ่
ใช่แล้วกุ้งเสียบยาย
เอามามาถ่ายรูป
อันนี้น้ำเปล่า
ได้ไม่ถูกกันบ่นั่น หยุดแล้ว
อันนี้กุ้งเสียบกุ้งเสียบ
ตามใหม่หาทิป ว่าเอา
อันนี้ทอดปะคะหรือปิ้งย่าง
เอาปากกว่าก่อนค่ะหัวซุปก่อน น้ำจิ้มได้ไหม
เอออันนี้
ไปไปไปเลยนะแอดดี้
ได้ค่ะ
เอา
อันนี้ไม่เท่าไหร่นี่ค่ะ
ไม่ยี่สิบบาทสามไม่ห้าสิบค่ะ
ไม่ห้าสิบ
อ๋อ
น่าจะจิตใจดอกเอาเอาพักกันเอา
สามไม้ห้าสิบบาท ว่าเป็นยังพี่ออน
เอาเลิศเลิศ
บ่ไม่สิจ่ายดอกมั้ง
อันนี้อันนี้
เอาน้ำกันเอาเลยแอดดี้
เอาใส่ให้น้อง
กินเลิศเอาเลิศ
เอานี้
เอาลอตเตอรี่มาแล้ววัน
เลือกเอา
คือมาเร็วเนี่ย
นี่ค่ะมาซื้อกุ้งเสียบอันนี้สองไม้สองไม้ห้าสิบอะค่ะ
เอานี่
ค่ะ
ว่ายังมา
อันนี้สาม
สามไม่ห้าสิบ
อันนี้สามไม้ห้าสิบ
สามไม่ห้าสิบได้ละเอดี
สามไม้ห้าสิบ อืม
ไปกินเบิดบ่ล่ะที่เฮาจะไป
กินน้ำเด็กๆให้เด็กๆกินน้ำ
เอากินนะ
เขาก็บอกอันน้อยนะฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกบ่
ฟอยนะ
มันบ้านเฮาสิ
กุ้งอันเดียวกันบ่เนี่ย
ป่ะ
อันเดียวกันบ่ค่ะ
นี่ตัวใหญ่กว่า
ที่อย่างนั้นไม่ใหญ่
บ่แม่นกุ้งเลี้ยงบ่มันแม่นบ่กุ้งเลี้ยงเลยเนาะ
เดี๋ยวพี่ยานใจดอก
ซื้อกุ้งเสียบ ยายเนี่ยของข่อยเนี่ยห้าสิบบาท
อ๋อนี่นี่เอารถเอารถบัดเทื่อหน้าจะจังใจ
เอา เอาของหนูเนี่ยมีอยู่ของหนู
เอารถมันพออยู่เลยมั้งกี่บาทกันนั่น
ของใหญ่ร้อยหนึ่งมาเอใจเอามั้ง
เออพอดีเอา นั่นดิไป
อืมไปสั่น พอดีเลยบัดนอน
โอเคโอเคได้
จ้า
ไปสั่นอูกะ
ได้
เอกินด้วยกัน
อูสั่น
ดักเดียดักเดีย
ลองกินกุ้งเสียบดูนะคะวันนี้คุณครูออนเลี้ยงนะคะวันนี้อืม
จ้า
ครูออนเลี้ยงใจดีมากเลยสวยใจดีสวยใจดี
ใจดีมากเลยบอกหวานๆหน่อย
สวยแล้วก็ใจดีด้วย
สวยแล้วก็ใจดี
โอ้ยเสื้อดู
มาดูลองชิมดูว่าแซ่บป่ะเนาะอืม
เออลองชิมดูวันหลังให้เห็นพาพี่มา
พาปี้มากินอืม
เออ
เอาเอาเอาไปที่ผิดด้วย อ่ามา อันนี้ก็มีเอียงค่ะนี่ไข่เอียงค่ะเนี่ย
ไข่ไก่
โอ้ไข่ไก่เอาแต่ไข่แดงป่ะค่ะโอ้
แม่ พวงไข่มันเป็นไข่อ่อน
โอ้พวงไข่โอ้อันนี้
เออไข่ที่มันอัน
อันนี้ก็ซ้ำไม่หาสิบป่ะค่ะเนี่ยพวกเนี้ย
เวลาเขากินเวลามันต้มมันไข่อะ
อืม อันนี้จะมกยังค่ะเนี่ย
อันนี้เมี่ยงคำจ้ะ
โอ้เมียงคำโอ้เมียงคำ
เมี่ยงคำก็อร่อยอยู่ดิ
เมียงคำ กุ้งฝอยเนาะ อันนี้อันนี้ต้องมากินนะเนี่ยนะมาถึงแล้วต้องมากินกุ้งเสียบเขาบอกนะคะเชียงคานถ้าไม่ถ้าไม่กินไม่มาไม่ถึง
อืม มาถึงเมืองเลย ไม่ถึงเชียงคาน
อืม เดี๋ยวจะแซ่บอยู่อืม
เอ็ดดี้เดียว
โอเคค่ะได้แล้วขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ ไปเฮา ไปเฮาพอแล้ว ได้อาหารแล้วเฮามาเนี่ย เดี๋ยวจะกลับไป
อันไปไปมอง
ร่วมกิจกรรมอยู่ที่เชียงค่ะอยู่ที่ครัวคุณครูตุ้มนะคะรีสอร์ทครูตุ้ม ตอนนี้ก็มาเที่ยวถนนคนเดินก่อน
แล้วเดี๋ยวซื้ออะไรกัน
ยายาซื้อไส้กรอกอันละเศร้าหาไปยาย
อืม ไม่กันทุกอย่างอันเดียวกันเนาะ
ไม่อย่างไรพี่ยา
ใส่กรอกอ่ะเด้อค่ะ
ไส้กรอก
ค่ะ หิวน้ำ
หนึ่งร้อยพอดีแล้วค่ะ
ผลไม้ล่ะก็มี แต่ของเขามีอาหารอยู่น้ำมันอะไรอยู่
อืมอืม เด้อค่ะ
ไส้กรอกเนาะ นี่ยังเนี่ย
ขิงดอง
นี่ขิงดองบ่ ขิงสิงสดป่ะค่ะโอ้ขิงสดกับผักพริกเนาะกับปน
แล้วเขาสิทาเฮา
พริกแล้วก็มีกะหล่ำปี
เออไป
อ่าขอบคุณค่ะคุณยาย
ไปขนาดจะพ่อได้เวลาละ
ไป ไป กลับดีกว่าเราเราจะไปขึ้นรถ บัส
เออเข้าใจ
ที่วัดนะคะ ตามเวลานัดกันแปดโมงเอ้ยทุ่มยี่สิบทุ่มยี่สิบ
อืม
แล้วมันก็เย็น
แน่นหนาวอ่ะ
ไป บรรยากาศยามเย็น เชียงคาน นะคะ เสื้อผ้า หน้าแพร ฝั่งนี้ก็เป็น ช่วงนี้ก็คนละครึ่งนะคะคนละครึ่งวันที่สองนะคะวันนี้ อ่านี่คุณครูก็พากันมาซื้อของกัน อ่า มีร้านค้าเยอะแยะมากมายเลย มีขายลูกชิ้นโอ้ลูกชิ้น ดอกไม้นะคะ เยอะแยะเลย นี่เป็นร้านอาหาร ขายเสื้อผ้านะคะ